ฮัลโหล Tenno ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe และอยู่กับผมลุงแมวอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ Warframe ที่ผมจะมาทำการรีวิวสกิลและแนะนำวิธีการ build mod ในวันนี้นั้น เขามีชื่อว่า Volt หรือถ้าเรียกแบบไทย accent ก็คือ Volt นั่นเองนะครับ และเพื่อไม่ให้ฟังดูมันขัดหูเกินไป ผมก็จะขออนุญาตเรียกเขาว่า Volt ตามชาวบ้านแล้วกันนะครับผม ซึ่ง Volt เนี่ยเป็น Warframe ที่สามารถใช้พลังไฟฟ้าได้ คล้ายๆกับ Pikachu นั่นเองนะครับ ซึ่งสกิลของ Volt นั้นจะน่าสนใจสักแค่ไหน ตามไปรับชมกันได้เลยครับผม โย สกิลของ Volt จะเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าในร่างกาย เพื่อโจมตีศัตรู ป้องกันตัว และเสริมความว่องไวให้กับตัวเองและเพื่อนๆในทีม ซึ่งได้แก่ สกิล Passive Static Discharge เมื่อ Volt ทำการเคลื่อนที่โดยที่ร่างกายของเขาสัมผัสอยู่กับพื้น เขาจะเก็บรวบรวมพลังไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นเอาไว้ในตัว และจะปลดปล่อยออกไปเป็นพลังโจมตีธาตุสายฟ้า เมื่อเราทำการโจมตีครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นด้วยอาวุธหรือสกิลใดๆก็ตาม โดยที่เขาจะสามารถเก็บรวบรวมพลังงานไฟฟ้าไว้ได้สูงสุดจำนวน หนึ่งพัน หน่วย ซึ่งจะโชว์ขึ้นเป็นตัวเลขอยู่ที่มุมบนด้านขวามือของจอ สกิลที่หนึ่ง ช็อค เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Volt จะทำการยิงพลังงานสายฟ้าพุ่งตรงออกไปด้านหน้า และเมื่อกระทบกับเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวหรือศัตรู พลังงานสายฟ้าดังกล่าว จะเกิดการชิ่งเป็นลูกโซ่ สร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าให้แก่ศัตรูที่อยู่ในระยะของสกิล นอกจากนั้นยังส่งผลให้ศัตรูทุกตัวที่ถูกโจมตีด้วยสกิลดังกล่าว ติดสถานะ stun จากไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย โดยที่ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความรุนแรงในการโจมตีของสกิล และค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะทางในการชิ่งของพลังงานสายฟ้า สกิลที่สอง Speed เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Volt จะทำการประจุพลังงานไฟฟ้าใส่ร่างกายของตัวเอง เพื่อเพิ่มความไวในการเคลื่อนที่ ความไวในการโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิด และความไวในการ reload ของกระสุนปืนในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยหลังจากกดใช้งานสกิล Speed แล้ว Volt จะทำการทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้ที่พื้น ซึ่งถ้าหากเพื่อนร่วมทีมของเราไปเก็บสัญลักษณ์ดังกล่าว ก็จะได้รับ buff Speed เช่นเดียวกันกับ Volt โดยที่ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความเร็วที่เพิ่มขึ้นของ buff จากสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาของ buff จากสกิล สกิลที่สาม Electric Shield เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Volt จะทำการสร้างม่านพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาที่ด้านหน้าของตัวเองในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งจะช่วยป้องกันการโจมตีจากอาวุธระยะไกลของศัตรู รวมถึงแรงระเบิดจากกระสุนระเบิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากเราหรือเพื่อนร่วมทีมของเราทำการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกล ผ่านม่านพลังงานไฟฟ้าดังกล่าว ก็จะช่วยเพิ่มค่าพลังโจมตีธาตุสายฟ้า และพลังโจมตี critical ให้แก่กระสุนทุกนัดที่ทะลุผ่านกำแพงไป ซึ่งถ้าหากเรากางม่านพลังงานไฟฟ้าซ้อนกันไว้หลาย ๆ ชั้น ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟฟ้าให้มากขึ้นไปได้อีกด้วย แต่ค่าพลังโจมตี critical จะไม่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใด และเราสามารถที่จะใช้สกิลช็อคใส่ม่านพลังงานไฟฟ้าได้ โดยจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าขึ้นที่ม่านพลังดังกล่าว ซึ่งจะส่งผลให้ศัตรูทุกตัวที่มาสัมผัสกับม่านพลัง ได้รับความเสียหายจากธาตุไฟฟ้าจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะถือม่านพลังไฟฟ้าติดตัวไปได้อีกด้วย แต่ขอบเขตของม่านพลังจะลดลงมามากกว่าครึ่งหนึ่ง และจะสูญเสีย energy ทุกวินาทีที่ถือ หรือทำการเคลื่อนที่ไปได้ระยะหนึ่ง ซึ่งคุณสมบัติของม่านพลังไฟฟ้าจะยังคงเหมือนเดิมทุกประการ โดยที่ค่า power duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของม่านพลังงานไฟฟ้า และจำนวน energy ที่สูญเสียต่อวินาทีที่เราได้ทำการถือม่านพลังงานเอาไว้ สกิลที่ สี่ Discharge เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Volt จะทำการระเบิดคลื่นพลังงานไฟฟ้า แผ่กระจายออกไปรอบๆตัวเป็นวงกว้าง ในระยะทางจำนวนหนึ่ง ซึ่งถ้าหากมีศัตรูตัวใดก็ตาม มาสัมผัสกับคลื่นพลังงานไฟฟ้าดังกล่าว ก็จะได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่ง และจะกลายเป็นเสาพลังงานไฟฟ้าแบบเคลื่อนที่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งจะทำการช็อตใส่ศัตรูทุกตัวที่เข้ามาในระยะด้วยพลังโจมตีธาตุไฟฟ้า โดยเสาพลังงานไฟฟ้าดังกล่าว จะหายไปก็ต่อเมื่อ อยู่จนครบระยะเวลาของสกิล หรือได้รับความเสียหายจนครบตามกำหนด นอกจากนี้หากเราใช้สกิลช็อคใส่เป้าหมายที่กลายเป็นเสาพลังงานไฟฟ้า ก็จะทำให้เสาพลังงานไฟฟ้าดังกล่าวระเบิดพลังงานไฟฟ้าที่จะสามารถทำได้ทั้งหมดออกมาในทันที และสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าในพื้นที่บริเวณรอบๆของเป้าหมาย โดยที่ค่า power strength จะส่งผลต่อพลังโจมตีของสกิล และค่าความเสียหายที่รับได้ของเสาพลังงานไฟฟ้า ค่า power range จะส่งผลต่อระยะความกว้างของสกิล และรัศมีในการช็อตของเสาพลังงานไฟฟ้า และค่า power duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของเสาพลังงานไฟฟ้า โอเค เราก็มาอยู่กันในส่วนของวิธีการ build mod ของ Volt นะครับว่ามีวิธีการ build อย่างไรบ้าง ซึ่งโดยส่วนใหญ่ที่คนทั่วไปนิยมเล่นกันนะครับ ก็จะนิยม build ไปทางสาย speed กันซะมากกว่านะครับผม แต่ว่าในวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยก็จะเพิ่มอีก สอง สายก็คือสาย discharge กับสายกางโล่ครับที่ผม build ไว้ใช้ส่วนตัวเอง ซึ่งจะมีวิธีการ build อย่างไรบ้าง ตามมาดูเลยครับ อันนี้ก็คือสายที่หนึ่งนะครับ สาย speed ที่คนทั่วไปส่วนใหญ่นิยมเล่นกันนะครับ ก็จะเน้นบิวไว้เพื่อกดใช้งานสกิล speed เป็นหลักนะครับ แล้วก็เอาไว้วิ่งด่าน capture นะครับ มันจะวิ่งได้ไวแล้วก็จบได้ไวนะครับผม แล้วก็เอาไว้ใช้คู่กับ passive ของ Lance Narimon นะครับผม ซึ่งเมื่อใช้กันแล้วเนี่ยจะทำให้อาวุธโจมตีใกล้เนี่ยตีได้ไว แล้วก็พอมันตีไวก็มีโอกาสติด cri บ่อย ตีได้ไวข้ามศัตรูได้ไวครับผม ก็เริ่มจากออร่านะครับ ผมใส่เป็น Corrosive Projection นะครับผมเวลาไปลงด่าน Survival นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาจะวิ่ง Capture เนี่ยใช้เป็นอ่า Energy Siphon ก็ได้นะครับผม และแน่นอนครับผมเพื่อให้ buff แรงนะครับ ก็ใส่เป็น Power Drift นะครับ ที่ช่อง Exilus Mod แล้วก็ mod ที่บวก Power Strength อีก สาม ใบก็คือ By Rage นะครับ แล้วก็ อ่า Intensify แล้วก็ Transient Fortitude นะครับผม แล้วก็เพื่อให้ระยะเวลาในการ buff speed ยาวนานขึ้น ก็ใส่เพิ่มค่า power duration ไปเลยครับผม มี Prime Continuity นะครับอ่า Narrow Minded แล้วก็ Constitution นะครับผม แล้วก็จริงๆก็หมดแล้วครับที่ผมต้องการก็คือมีอยู่แค่นี้แหละ แต่ว่าผมจะใส่เป็น Redirection ไว้หนึ่งใบนะครับ เพื่อเพิ่มค่า shield ให้มันถึกขึ้นนิดนึง แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับใบสุดท้ายผมใส่เป็น mod argument ของอ่า buff speed นะครับ ก็คือชื่อว่า shocking speed นะครับผม ซึ่งความสามารถของไอ้ mod ใบนี้จะทำให้ buff speed ของเราเนี่ยเมื่อกดใช้งาน buff แล้วเนี่ยเราวิ่งไปชนศัตรูนะครับ จะทำให้เกิดสถานะ stun ช็อตนะครับผม แล้วก็กระจายไปรอบๆตัวของศัตรูเนี่ยสามเมตร ซึ่งเป็นระยะที่ตายตัวนะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังทำความเสียหายอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็เพิ่มได้จากค่า power strength ด้วย ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ส่วนของค่า efficiency เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่า buff speed เนี่ยมันใช้ energy ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันเหลือน้อยแค่นี้มันก็ใช้ประมาณ สามสิบ กว่าๆซึ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผม แล้วก็ power ของเราเนี่ยสามร้อย นี่ถือว่าเพียงพอแล้วครับผม ต่อมาครับก็เป็นสายที่ สอง สาย discharge นะครับ สายนี้ผมก็เพิ่ง build ขึ้นมาในหลังจาก Volt ได้ทำการ rework skill discharge ไปนะครับผมใน U สิบแปดจุดหนึ่งสาม ซึ่งทำให้ skill น่าใช้มากขึ้นเลยครับผม ส่วนใหญ่ผมจะเอาไปใช้เวลาลงด่านพวก Mobile Defense หรือว่า Defense แล้วก็ Interception Dago อะไรพวกนี้ได้ครับผม ซึ่งศัตรูเนี่ยในเลเวลยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ จะยังสามารถใช้ skill Discharge ในการฆ่าได้อยู่นะครับผมวิธีการบิวก็เริ่มจากออร่าแน่นอน Corrosive Projection นะครับ ลดเกราะศัตรูนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า Power Strength นะครับ ให้ได้เยอะๆ ก็คือมี Power Drift นะครับ ที่ช่อง X Slash Mod แล้วก็ Intensify แล้วก็ Transient Fortitude นะครับผม ต่อมาก็ต้องเพิ่มค่า Power Range นะครับ ให้มันครอบคลุมด้วยนะครับ ก็ใส่เป็น Stretch บวกกับ Overextended ไปนะครับผม สอง ใบนี้เพิ่มค่า Power Range อ่าแล้วอย่าลืมนะครับ Power Duration ต้องมีนะครับผม เพื่อให้ไอ้เจ้าเอ่อ Tesla Coil หรือว่าศัตรูที่จะกลายเป็นเสาไฟฟ้าเนี่ยอยู่นานขึ้นนะครับผม เพราะถ้าระยะเวลามันอยู่ไม่นานเนี่ย มันจะช็อตได้แป๊บเดียว ซึ่งจะทำให้ความเสียหายของ skill เนี่ยลดไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย และแน่นอนครับผมต้องไม่ลืมเลยก็คืออ่า Mod Streamline กับ Fleeting Expertise นะครับ อันนี้ผมใช้ไปที่ rank สามนะครับ เพื่อทำให้ค่า efficiency ขึ้นมานะครับอ่าจะได้ spam skill ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเราจะเน้น spam skill discharge เป็นหลักนะครับสายนี้ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เหลือผมใส่เป็น redirection นะครับผม เพราะว่าจะด้วยได้เพิ่มค่า shield ให้อ่า Volt ถึกขึ้นนะครับผม ส่วนสายสุดท้ายที่ผมได้ทำการบิวไว้นะครับ ก็คือสายที่ สาม สายกางโล่นะครับ อันนี้ผมก็จะไปลงสถานการณ์เดียวเลยก็คือการตั้งแคมป์นะครับ ในท่อนะครับผม ในพื้นที่เล็กๆอะไรก็ได้นะครับ ก็จะเน้นกางโล่นะครับ หลายๆชั้นเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้โจมตีออกไปแรงๆ แล้วก็กันการความเสียหายจากกระสุนปืนแล้วก็แรงระเบิดนะครับ ทุกชนิด นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถ buff ความเสียหายธาตุไฟฟ้าให้กับเพื่อนได้ด้วยครับ จาก skill หนึ่งนะครับวิธีการบิว mod แน่นอนครับผม Corrosive Projection นะครับ ลดเกราะของศัตรูนะครับ ทุกตัวจะได้ค่าง่ายๆขึ้น แล้วก็ Duration นะครับผมอย่างแรกเลยต้อง duration เยอะๆไว้จะได้กางโล่ได้นานๆครับก็มี Constitution Narrow Mind แล้วก็ความ Continuity นะครับผมสามอันนี้เพิ่ม Power Duration ต่อมานะครับเพื่อให้เราสามารถสแปมโล่ได้บ่อยๆนะครับผมก็ต้องมี Fleeting Expertise นะครับกับ Streamline นะครับ Fleeting Expertise นี่ผมใช้เป็น rank สามเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ามันถือว่าโอเค เพราะว่าประหยัด duration ด้วยจะได้ duration ลดไม่เยอะ แล้วก็ต่อมานะครับผมผมใส่เป็น Power Drift กับ Transcend Fortitude นะครับเพิ่มขึ้นไปเพื่อให้ Strength ขึ้นมาจะได้ buff ความเสียหายเนี่ยได้แรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ buff speed ได้ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ ต่อมาผมใส่ Redirection นะครับไว้อย่างเดิมนะครับ ก็คือเหตุผลก็คือช่วยกันให้เราตายยากขึ้นนิดนึงนะครับผม แล้วที่สำคัญอย่าลืมเลย mod นี้ต้องมี Shock Trooper นะครับ เป็น mod Augment เสริมของ Skill Shock skill ที่หนึ่งของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เมื่อเราใช้ Skill Shock ใส่เพื่อนๆของเราเนี่ย จะช่วย buff ความเสียหายธาตุไฟฟ้าให้กับเพื่อนๆเราในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผม ก็ทำให้โจมตีได้แรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย นอกจากนั้นเนี่ยไอ้พวก skill ต่างๆที่เป็นโจมตีกายภาพ เช่น โจมตีด้วย Peacemaker ของ เมซ่าหรือว่า skill Radial Javelin นะครับของของไอ้ Excalibur เนี่ยแรงขึ้นไปด้วยนะครับผม แล้วก็ที่เห็น power duration ผมเยอะเนี่ย แล้วเพื่อนๆไม่เยอะตามผมเนี่ยอย่าตกใจนะครับ เพราะว่าผมใส่หัว Arcane Volt นะครับไว้นะครับผมจำได้แล้วว่าชื่ออะไร แต่ว่ามันจะช่วยบวก duration ไว้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะถ้าจำไม่ผิด ซึ่งก็ช่วยได้ค่อนข้าง กลางๆครับผม คือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นปัญหานะไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสกัน โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวสกิลและแนะนำวิธีการ build mod ของ Volt นะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ย หลังจาก Volt ได้ทำการ rework บางสกิลไปใน ยู สิบแปดจุดหนึ่งสาม นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเราสามารถเอาไปเล่น spam skill discharge ได้ จากเดิมที่เราต้องใช้ buff speed แล้วก็ฟันฟันลูกเดียว มันโคตรปวดมือชิบหายเลย และในวันนี้ก็หมดเวลาลงไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปหน้าแน่นอนครับผมก็อย่างที่เคยเคยได้ตอบไว้ว่าจะทำ Max Rework ด้วยเช่นกันนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมาช้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานผมค่อนข้างยุ่งสักเล็กน้อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่ ยังไงก็ถ้าไม่อยากพลาดการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscriber มาด้วยนะครับ เอ้ย ปุ่ม subscribe เวลาอัปโหลดคลิปเสร็จเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยัง subscriber ทุกท่านเลย แล้วก็ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่Tenno ทุกท่าน บาย